สวัสดีค่ะ วันนี้ทำหมาล่าอีกแล้ว วันนี้จะทำหมาล่า หมาล่าอ่า มีวุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นหน่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ สามสิบกลีบค่ะ นี่คือสามสิบกลีบของเรา สามสิบกลีบของเรานะคะ มาจ้า ว่าจะก่อยก็โอ้ย มาอยู่ฟินแลนด์นานแล้วก็ เป็นกลัวๆ <laughs> ถ้ามีเพื่อนกินก็จะเออจะไม่คิดหนักเลยแต่ไม่มีเพื่อนกินก็คิดหนักอยู่ หนึ่งกิโลค่ะอันนี้มนทำยังไม่ถึงครึ่งโลแล้วมั้งเยอะเลย มาทำหมาล่าค่ะ หมาล่าสามสิบกลีบนะคะ หมาล่าสามสิบกลีบ รอให้หม้อเดือด แล้วเราค่อยเอาไข่ลง ใส่แครอทกับหัวหอมลงไปละ หมาล่าสามสิบกลีบค่ะ มนซิมดูแล้วนะคะ น้ำซุปนี่อร่อยมากเลย สามสิบกลีบค่ะ หมาล่าสามสิบกลีบ ชิมดูก่อนดิว่า ว่ามันจะกรอบไหมหมาล่า เอ้ยสามสิบกลีบ ให้ ให้หม้อเดือดอีกสักหน่อยก่อน แล้วค่อยเอาลง ยกลง หมาล่าสะดุ้งไฟจ้า เอาออกก่อนแล้วเราเอาไข่ใส่เลย หมาล่านะคะ น่าอร่อยมากค่ะ เอาไข่ใส่เลยแล้วก็ฝาปิดนิดนึง สักพักเราค่อยมาเปิดดูนะคะ มาดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ยน่าอร่อยมากเลยค่ะ น่าอร่อยเนาะ เสร็จแล้วจ้า หมาล่าหม้อไฟของเรา เรียบร้อย โรงเรียนจีน น่าอร่อยจังเลย มากินด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ monni channel ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ